ครับพ่อแม่พี่น้องที่มาเที่ยวชมงานนะครับถ้าลูกผู้ใดพลัดหลงนะครับ นี่พลเมืองดีเพิ่นมาแจ้งไว้ มีเด็กน้อยผู้ชายนะครับห้องไห้อยู่นี่อยู่กองอำนวยการนะครับลูกผู้ใดพลัดหลงเพิ่นมาจากปานน้องแรง นะครับถ้าผู้ใดหูจักนะครับบอกต่อๆกันเด้อนะครับลูกชายเพิ่นนะครับกับอายุกับประมาณนี่ 4-5 ขวบนี่แหละ นะครับ เพิ่นพลัดหลงมีพลเมืองดีเพิ่นนำมาให้ประชาสัมพันธ์อยู่นี่นะครับ เป็นเด็กน้อยลูกหลานจากบ้านน้องแรงเด้อ นะครับที่จบลงไปนะครับเป็นการแสดงของ บ้าน
บ้านหนองแสงนาอุดมนะคะหมู่10ค่ะนำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านวีระแก่นพันธ์นะคะ
ขบวนต่อไปนะครับซึ่งเป็นขบวนสุดท้าย คือเป็นขบวนของบ้านคำไฮใหญ่หมู่ที่1นะครับ
ค่ะสำหรับธิดาบั้งไฟนะคะนางสาวชนิดาคตวงศ์ค่ะ